หนึ่งถึงยี่สิบห้าเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับสุดยอดหนุ่มโสดในฝันหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้า
ได้ค่ะ
เดินเดินที่เดินรีบๆกันเหลือเกิน
นี่ก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบห้าของหนุ่มโสดในฝันของเราในคืนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยค่ะ
ครับ
สิ่งนี้เมื่อกี้คือหนุ่มโสดอีกยี่สิบห้าท่านนะคะให้กำลังใจเพื่อน
ไม่ใช่ แถวบ้านก็สาวๆดูจากการแต่งตัวของหนุ่มแต่ละคนผมไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิในห้องนี้ตกลงร้อนหรือหนาวกันแน่
อ๋อสาวๆอ่ะ ยังไงคะ
คนนี้น้ำแบะจะถึงจักสะดือเลยประมาณว่าร้อนส่วนอันนี้พันขึ้นมาปิดกระดือแล้วอันนี้ออกแนวหนาว
จ้ะ อันนี้อาจจะไปดึงศัลยกรรมคอมาเห็นคอเหี่ยว
คุณจะบ้าเหรอครับไอ้ตอนนี้รู้ทันรีบเดินหนีไปก่อน อะไรที่ได้เป็นสุดยอดหนุ่มโสดในฝันประจำปีนี้บอกได้เลยว่าต้องสุดยอดจริงๆนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าผมถามแต่ว่าโอ้โหแจมแจมแต่ละคนแบบนี้
โอ้ยเซตนี้ไม่แพ้เซตแรกเลยอะนะ
ครับ โอ้โห
อะไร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 โอ้ยเพื่อนชวนเพื่อนไปเลย
เอาเฮ้ยไม่ยืนนะครับปรบมือกันหน่อยหรือ
ค่ะแล้วก็ The Most Young Face by Artistry by Amway นะคะ ได้แก่ หนุ่มหล่อหน้าใสที่สุดนะคะในบรรดา ห้าสิบ หนุ่มนะคะ ได้แก่หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คุณณัฐรวิน
น้องเวนอุ้ย เจ้าตัวมาดัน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 
ผมรู้แล้วทำไมว่าเก๋ชลดาต้องทำหน้าที่นี้เพราะเราเกิดแกประกาศจะดูเป็นแลนด์มาก
ทำไม
นี่ครับ
ขอยืมแหมาดักผู้ชายหน่อยสิคะ
อันนี้คุณครับขอให้ทั้งหมดนั้นนี่เลยครับมาเลยครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ท่านผู้บริหารก่อน
ครับ
คิดดูดิถ้าอายุสี่สิบแล้วจะขนาดไหนอ่ะ
แม้ว่าจะมีสิวหูดำบริเวณหลังหูก็ตาม
ค่ะก็ The Most Energetic Bachelor by Amino Plus นะคะ ได้แก่หมายเลข เท่าไหร่ดี
น้ำเสียงไม่ได้มีพลังเชื้อชวนขนาดนั้น
ได้แก่หมายเลข โอ้ยแก่ ตะโกนหน่อย
หมายเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ
อ่า
คุณพีรพลกิจเลิศพิรมสุขค่ะ
เรียกเขาว่าอาปอมนะครับแต่อยู่บ้านนะครับเก๋จะเรียกว่าไอ้เคียงนะครับ
จ้า อ่าเขาชื่ออปอม
อาปอมนะครับ ครับ
ค่ะ รางวัล The Most Innovative นะคะ Guide by เอ็ม เอฟ เอ็น
ครับ จังหวะนรกพอกันนะครับ
ได้แก่
ประกาศเลยลูก
หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ คุณทวีสิทธิ์นะคะ ชินทรัพย์หรือคุณเป้นะคะ
แน่แน่แน่ คนนี้ผมบอกเลยคนนี้แซ่บ
แซ่บสุด
ครับ
หอมซอยพริกซอยมะนาวบีบนะโอ้โห
คนนี้แซ่บ
แซ่บเกี่ยวกับด้านไหนคะเป็นพิเศษ
ผมบอกได้เลยว่าผมยอมเป็นเมียมันเลยนะอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถึงแม้ผมผมชายแท้ๆเลยแต่ผมว่าเสน่ห์ของนี้ไม่ธรรมดา
แล้วแกเคยถามเขาไหม
ครับ
ว่าเขาอยากจะมา
เออมาเลยมาเลย โอ้โห เชิญครับเชิญครับ
อุ้ยตีกอดกันน้ำแนบเลย
อ่ะเชิญเชิญด้านนี้นะครับเชิญด้านนี้นะครับเขาอยู่ตรงไหนนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
มามาตรงนี้เลยค่ะขึ้นไปด้านหลังเลยค่ะโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะตัวเอ๊ะ ต้องให้จับเกียร์ โอ้ยเห็นเกงในผู้ชายอ่ะ
ก่อนห้าคน
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการครับ
คะ
คนสุดท้ายนี่หักห้าคะแนนได้ไหมครับ
ทำไมคะ
เพราะว่ามีกลากตรงเน่าจักแร้นะครับ
โอ้ ย
เอาละครับทีนี้คุณเมย์พิชนาธครับทำหน้าที่ของคุณเลยครับ
รางวัล Hot Body Bachelor by Clinic ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบ อเล็กซานเดอร์ บลิน
อเล็กซานเดอร์บลินอเล็กค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอาละครับ Cash Voucher Cash Voucher นะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ Gift Voucher สำหรับการทำเลเซอร์และทรีทเมนต์มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับรางวัลที่ได้รับนะครับ
Bachelor by เก้าสิบแปดจุดห้า
โอ้ยเสียงมันโอ้
Smooth เอฟ เอ็ม นะคะ
ยิ้มปากตนหน่อยต้นต่ำหน่อยเพิ่มเบสเข้าไปนิดนึง
ได้แก่
ได้แก่
หมายเลข สี่สิบหก ค่ะ คุณพลเชยอรุณนะคะหรือว่าคุณบอลค่ะ คัดฉันว่า
ได้กับอัลบั้มเฮือกสุดท้ายของนายห้าง Be My Guest
ครับ
แต่เขาเคยบอกไว้แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นญาติกับก๊อฟ
น้องบอลวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาขอบคุณแขกในงานนะครับจะได้โชว์เสียงกัน
จ้ะ ฟังเสียงเขา
มาในชุดสูทสาวทุกสาวต้องเงียบสนิทเพื่อฟังเสียงเซ็กซี่ของหนุ่มคนนี้ครับเชิญ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ส่งแรงเชียร์ให้กับพลนะครับ หมายเลขสิบสี่ครับผมคุณศิรัตน์ครับ
หมายเลขสิบสี่คุณศิรัตน์วิทยถาวรวงศ์
ครับก็ซื้อขนมจากข้าวหลามมาฝากตลอด
ไม่ใช่
ครับ
ขวัญใจคือได้รับเสียงโหวตเยอะที่สุด
ครับ
ในบรรดาสาวๆคลีโอนะจ๊ะ
ครับ
ถ่ายรูปยิ้มหวานค่ะ
สุดยอดหนุ่มโสดในฝันของเรานะคะ ปีนี้นะคะ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข สิบสอง โกเมนเรืองกิจ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โกเมนเรืองกิจรัตนกุลน้องโก
โกเมน
ครับ
โกเมนต้องไปเปลี่ยนชื่อนะ
เป็น
สมมติว่าโกเมนเรียกชื่อตัวเองว่าโกอย่างนั้นโกอย่างนี้คุณจะไม่ได้เหมือนอาโก
คุณเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ
ชาติ
<laughs> เป็นไม่เป็นไอ้ปื๊ดเลยละฮะ
โอ้ย
นี่แหละครับแม่ขอเแสดงความยินดีกับ
รู้ที่แทบตาย
Bachelor ประจำปี สองพันสิบ ด้วยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญผู้บริหารจาก เอาละครับ คุณดูอเล็กซานเดอร์นะครับด้วยความเป็นหนุ่มฮอตเหงื่อแตกตลอดเวลาเลยนะครับ
เมตาบอลิซึมดีมาก
ครับ
ขอบคุณมากที่ไม่มีใครเอาอะไรมาให้เขาเขาซับหน้าเลยนะคะ